มาร่วมอวยพรนะคะ ฉลองวันเกิดค่ะ ให้กับเจนนี่แบล็คพิงค์กันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของเธอค่ะ เธอเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ปีนี้นะคะก็อายุครบ ยี่สิบห้า ปีเต็มแล้วนะ นับแบบไทยนะคะ โดยเมื่อคืนนี้ค่ะ พอเที่ยงคืนปุ๊บนะคะ พี่ๆน้องๆค่ะ member ในวงนะคะ ต่างก็ตบเท้ากันมาอวยพรวันเกิดให้กับเธอกันใหญ่เลยค่ะ โดยเริ่มจากพี่ซูนะคะ เธอมาส่งนะคะ มาเป็นคลิปค่ะ เป็นกระต่ายกับเต่านะ ทำนองว่าเป็นตัวแทนนะคะ พูดคุยกันกับเจนนี่นะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ แล้วก็เห็นเจนนี่เนาะ ตอบกลับมาว่าขอบคุณนะคะ แหมน่ารักจริงๆเลยค่ะ ส่วนทางด้านโรเซ่กับลิซ่านะคะ ใจตรงกันค่ะ ใช้รูปภาพรูปนี้นะคะ ในการอวยพรให้กับเจนนี่ค่ะ เอ่อ โรเซ่นะก็อวยพรนะยาวๆค่ะ ประมาณว่า เอ่อ สำหรับพี่สาวคนสวยคนนี้นะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ หวังว่านะคะ คุณค่ะจะมีวันเกิดนะคะ ที่น่ารักที่สุดด้วยความรักนะคะ ขอบคุณค่ะที่เป็นสมาชิกที่น่ารักของพวกเรานะคะ แล้วก็เอ่อปีนี้เนี่ยหวังว่าคุณพี่นะคะ จะมีความสุขแล้วก็ความรักนะคะ ส่วนลิซ่านะคะก็มารูปเดียวกันกับ เอ่อ โรเซ่เลยนะคะ แล้วก็เขียนสั้นๆค่ะ อีกเช่นเคยนะคะว่า Happy Birthday Jennie นะคะ แหมสั้นๆนะคะ แต่ว่าได้ใจความค่ะ ก็น่ารักมากๆเลยนะ ทั้งสามสาวค่ะ พอพ้นเที่ยงคืนใช่ไหม เข้าสู่วันที่ สิบหก ค่ะ ก็มากันอย่างพร้อมเพรียงเลยนะคะ มาอวยพรให้กับสาวเจนนี่ค่ะ แล้วก็เจนนี่เองเนาะ เธอก็มีเพื่อนเยอะมากๆเลยนะคะ ต่างก็มาอวยพรค่ะ ลงใน ไอ จี นะคะ กันให้กับเธออีกด้วยนะคะ พร้อมกับมีพวกดอกไม้นะคะ ของขวัญต่างๆค่ะ ส่งให้กับเจนนี่กันเพียบเลยนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าเจนนี่นะคะ จะถูกใจนะคะ ดอกกุหลาบอันนี้มากๆเลยค่ะ เห็นเธอนะคะ โพสต์ลงใน ไอ จี เต็มเลยนะ ก็ถ่ายหลายรูปมากค่ะ เท่าที่ไปอ่านดูนะคะ ก็น่าจะมาจากคุณแม่ของเธอนะคะ สำหรับดอกกุหลาบสีฟ้านะคะ ช่อโตแบบนี้ค่ะ ก็ถือได้ว่านะคะ เป็นวันดีๆนะคะ ฤกษ์งามยามดีนะ ของเจนนี่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโซโล่ของเธอนะคะ ก็ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แตะทะลุนะคะ หกร้อย ล้านวิวค่ะ แล้วก็ ไอ จี ของเธอนะคะ ก็มียอดผู้ติดตามสูงถึง สามสิบแปด ล้าน follower แล้วนะคะ โอ้ เรียกว่าเป็นวันดีๆค่ะของเธอค่ะ ก็สามารถนะคะมาอวยพรนะคะ แสดงความยินดีให้กับเจนนี่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้กับเจนนี่ค่ะ ให้มีความสุขนะคะ ขอให้มีสุขภาพที่ดีค่ะ แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของเพื่อนๆแบบนี้นะคะ ตลอดไปเลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า